ปีห้าสี่แล้วสิบหกกรกฎาคมห้าสี่กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้ นะทุกอย่างใช้เวลาทั้งนั้นนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธยเมื่อวันที่สิบสองมกราคม สิบเจ็ดมกราคมประกาศในราชกิจจานุเบกษา นะครับเพราะฉะนั้นโดยกฎหมายฉบับนี้นะฮะผมก็จะพูดไปในลักษณะที่เรียกว่าเร็วหน่อยนะฮะ นะครับมาตราสามครับกฎหมายฉบับนี้เริ่มมีสองมาตรฐานสักที ตอนนี้หน่วยราชการต่างๆต้องถูกบังคับด้วย แต่ในลักษณะกฎหมายเขียนอย่างสุภาพน่ารักมากก็คืออะไรครับ มาตราสามพรบนี้ไม่ให้ใช้บังคับแก่ราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นกิจการอื่นทั้งหมดหรือบางส่วนที่กำหนดในกฎกระทรวง แต่มีอนุสองหรือวรรคสองเขียนว่าอะไรครับให้ราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่นนะครับจัดให้มีมาตรฐานในการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมจากการทำงานในหน่วยงานของตนไม่ต่ำกว่ามาตรฐานความปลอดภัยที่ปรากฏในพระราชบัญญัตินี้ นะครับเพราะหมายถึงว่าต่อไปนี้อะไรครับราชการคุณก็ต้องมีด้วย แต่เนื่องจากว่ามันไม่สามารถจะทำไมครับใช้ กฎหมายอันนี้ไปบังคับโดยตรงได้ เนื่องจากว่าทางราชการเรามีคำว่านายไม่มีคำว่านายจ้างลูกจ้าง แต่เอกชนมีคำว่านายจ้างลูกจ้าง บทลงโทษเนี่ยยี่สิบข้อราชการเรามีการลงโทษทางวินัยลงโทษอะไรต่างๆมากมายจึงใช้ร่วมกันไม่ได้เพราะฉะนั้นในส่วนที่บังคับกับราชการจึงต้องไปออกเป็นระเบียบสำนักนายกหรืออะไรต่อไป นะฮะก็คงต้องรีบดำเนินการซึ่งผอ.กำลังประสานอยู่ในขณะนี้นะฮะไม่งั้นมีสองมาตรฐานยกตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลเอกชนทุกแห่งต้องทำไมครับทำตามกฎหมายแรงงาน แต่โรงพยาบาลของรัฐศิริราชรามาไม่ต้องทำครับ ไม่ต้องทำครับจุฬาลงกรณ์ไม่ต้องทำครับแต่ต่อไปนี้ต้องทำไมครับ ต้องทำแล้ว นะอันนี้เข้าใจนะเพราะฉะนั้นแม้ทั้งกระทรวงแรงงานเองก็ต้องทำ นะ โอเคนะอันนี้ก็เริ่มมีสองมาตรฐานต่อไปนะ ต่อไปครับอันนี้เป็นมาตราสี่ก็จะเป็นคำจำกัดความของแต่ละเรื่องดูให้ดีนะครับ ความปลอดภัยใช่ไหมและสภาพแวดล้อมทำงานหมายถึง หมายความว่าการกระทำ นะหรือสภาพการทำงานซึ่งปลอดจากเหตุอาจจะทำให้เกิดการประสบอันตรายต่อชีวิต ต่อร่างกายต่อจิตใจหรือสุขภาพอนามัยอันเนื่องจากการทำงานหรือเกี่ยวกับการทำงานต่อจิตใจด้วยนะครับ นะถ้ามีเวลาผมจะยกตัวอย่างให้ดูเกี่ยวเรื่องจิตใจนะ นะโอเคครับคำว่านายจ้างอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับลูกจ้างนะครับ นะผู้บริหาร นะ หัวหน้างานอันนี้ก็ทราบกันอยู่แล้วจกนะเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานนี้หมายความลูกจ้างซึ่งนายจ้างแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ด้านความปลอดภัยตามกฎหมายเดิมเรายังใช้อยู่ทั้งหมดนะครับขณะนี้ กฎกระทรวงเดิมยังใช้อยู่ทั้งหมดนะครับยังไม่ได้ทิ้งนะ ยังอยู่นะครับนะ นะฮะยังใช้อยู่ทั้งหมดนะครับยังใช้อยู่ของเราขณะนี้ก็มีอะไรครับจปบริหารจปหัวหน้างานใช่ไหมครับมีจปเทคนิคสำหรับโรงงานที่มีลูกจ้าง ยี่สิบถึงสี่สิบเก้า คนมีจปเทคนิคขั้นสูงสำหรับโรงงานที่มีลูกจ้าง ห้าสิบถึงเก้าสิบเก้า คนจปวิชาชีพสำหรับอะไรครับสถานประกอบการที่มีลูกจ้างหนึ่งร้อยคนขึ้นไป นะเรามีจปหลายระดับอยู่ยังเหมือนเดิมนะกฎหมายยังใช้อยู่จนกว่าจะมีกฎกระทรวงใหม่ออกตามพรบนี้นะสถานประกอบกิจการนะฮะคณะกรรมการคณะกรรมการในที่นี้หมายถึงคณะกรรมการระดับชาตินะที่ที่ผอ.พูดไป แล้วเดี๋ยวจะพูดถึงรายละเอียดนะครับกองทุนเมื่อกี้ผอ.พูดไปแล้วกองทุนความปลอดภัยเดี๋ยวจะลงรายละเอียดพนักงานตรวจความปลอดภัยนะครับอันนี้ที่ผอ.ย้ำนักย้ำหนา พนักงานตรวจความปลอดภัยนี้แต่งตั้งโดยใครครับ รัฐมนตรีแรงงาน อำนาจมหาศาลเดี๋ยวดูในหมวดพนักงานตรวจความปลอดภัย นะซึ่งไม่ใช่ใครก็ได้มาเป็นพนักงานตรวจความปลอดภัย นั้นพนักงานตรวจความปลอดภัยต้องเป็นคนที่มีความรู้มีความเข้าใจมีความชำนาญการ นะฮะจะเข้าไปตรวจความปลอดภัยต้องส่งเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความเข้าใจไป นะผมก็บอกแล้วว่านะถ้าเราจะบริหารงานกันอย่างง่ายนะง่ายทั้งนั้น ต่อไปนี้จปวิชาชีพทั้งหลายครับเราต้องขวนขวายหาความรู้ นะเทคโนโลยีก้าวไกลเท่าไหร่จปวิชาชีพหยุดนิ่งไม่ได้ ต้องเดินไปข้างหน้าตอนที่เราพูดถึงอะไรครับ นาโนเทคโนโลยี นะเที่ยวนี้ทาง กระทรวงแรงงานที่จะจัดในเรื่องของสัปดาห์ความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติเราก็เอาเรื่องนาโนเทคโนโลยีเข้ามาพูดด้วยนะเพราะฉะนั้นเราต้องเดินไปให้ไกลนะฮะก้าวให้ถึงนะครับ โอเคนะครับอธิบดีรัฐมนตรีก็คือรัฐมนตรีแรงงานนะ ครับมาตราห้านะครับอันนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงอะไรมากนะฮะ มาตราห้าให้รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานรักษาการตามพรบนี้ นะครับตามพรบนี้แล้วก็ยังรัฐมนตรีแรงงานยังมีหน้าที่ออกกฎกระทรวงประกาศระเบียบตามพรบนี้ นั้นขณะนี้มีบทเฉพาะการอยู่ว่ากฎกระทรวงระเบียบต่างๆที่ออกอยู่ ใช้อยู่ใช้ต่อไป ใช้ต่อไปเพราะว่าในบทเฉพาะการเขียนไว้ให้ใช้ต่อไปได้ ยกเว้นแต่ประกาศสมัยโบราณคือประกาศกระทรวงมหาดไทยแต่ก่อนนี้กรมแรงงานอยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยจึงมีประกาศกระทรวงมหาดไทยประกาศกระทรวงมหาดไทยสามฉบับ ทางผอ.กำลังรีบดำเนินการอยู่ เพื่อให้ออกมาเป็นกฎกระทรวงก่อนวันที่สิบหกกรกฎาคม ถ้าไม่ออกมาก่อนสิบหกกรกฎาคมนะฮะกฎหมายเกี่ยวกับสารเคมีสารเคมีอันตรายและกฎหมายป้องกันและระงับอัคคีภัยจะไม่มีกฎหมายใช้ เพราะว่าในนี้ไม่ได้ยกเว้นประกาศกระทรวงมหาดไทยไว้ นั้นตอนนี้ทางกระทรวงแรงงานทางผอ.กำลังเร่งดำเนินการอยู่ก็น่าจะออกได้ทันนะสิบหกกรกฎาคมโอเคครับเพราะฉะนั้นการแต่งตั้งพนักงานตรวจความปลอดภัยนะยังจะต้องออกมาเป็นอะไรครับ นะจะต้องมีการกำหนดคุณสมบัติต่อไปซึ่งทางนี้กระทรวงแรงงานกำลังดำเนินการอยู่ นะ โอเคนะฮะกฎกระทรวงประกาศระเบียบนั้นต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วถึงจะให้ใช้บังคับได้นะฮะ ต่อไปนะครับ เราเข้าสู่มาตรฐานสากลสักทีหนึ่ง ในอดีตประเทศไทยเรานั้นกฎหมายแรงงานเรานั้น ถ้าไม่มีใบสั่งยาไม่มีกฎหมายเขียนไว้บังคับไม่ได้ แต่ว่าโดยมาตราหกแล้วเนี่ย นะอันนี้คือความเป็นสากลเลย อันนี้เป็นกฎหมายที่อยู่ในบททั่วไปถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น General Duty Clause มาตราหกกำหนดว่าให้นายจ้าง มีหน้าที่จัดดูแลสถานประกอบกิจการและลูกจ้างให้มีสภาพการทำงาน และสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติงานของลูกจ้างมิให้ลูกจ้างได้รับอันตรายต่อชีวิตร่างกายจิตใจและสุขภาพอนามัย นะครับเสร็จแล้วเสน่ห์ของกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้กำหนดหน้าที่เฉพาะนายจ้างอย่างเดียวลูกจ้างด้วย ให้ลูกจ้างมีหน้าที่ความร่วมมือกับนายจ้างในการดำเนินการและส่งเสริมด้านความปลอดภัยนะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ลูกจ้างและสถานประกอบกิจการ นะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นมาตราหกนี้ถือเป็นสากล สากลครับไม่ต้องรอใบสั่งยา เพราะฉะนั้นผมจะเรียนว่านะฮะจปวิชาชีพจปเทคนิคขั้นสูงจปเทคนิคต้องขวนขวายหาความรู้อย่างต่อเนื่อง นะโอเคครับมาตราเจ็ดนะอะไรเกิดขึ้นนายจ้างต้องออกเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายนะครับ มาตราแปดครับที่อผอพูดถึง ในหมวดสองนี่คือเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการดำเนินการด้านความปลอดภัยครับ นะจะต้องดำเนินการบริหารจัดการดำเนินงานความปลอดภัยให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดในกฎกระทรวง ที่กำหนดในกฎกระทรวง นั้นกฎกระทรวงที่มีอยู่แล้วในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นกฎกระทรวงเกี่ยวกับความร้อนแสงเสียงสถานที่อวกาศรังสีกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าเครื่องจักรปั้นจันหม้อน้ำอะไรต่างๆที่ออกเป็นกฎกระทรวงใช้ต่อไปครับ นะรวมทั้งประกาศกระทรวงก็ยังต้องใช้ต่อไปอยู่จนกว่าจะมีการออกกฎกระทรวงตามพรบนี้นะครับ นะอันนี้ นะบทกำหนดโทษเมื่อกี้ผอบอกนะมีทั้งหมดอยู่ยี่สิบมาตรา นะถ้าใครไม่ทำตามมาตราแปดแน่นอนครับ นายจ้างผู้ใดฝ่าฝืนปฏิบัติไม่ปฏิบัติตามกฎหมายข้อกำหนดในมาตราแปด ระหว่างโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสี่แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะฮะหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะอันนี้อยู่ในบทกำหนดโทษนะครับนะ การกำหนดมาตรฐานตามวรรคหนึ่งนั้นนายจ้างต้องจัดทำเป็นเอกสารหรือรายงานใดๆหรือรายงานนะฮะโดยมีการตรวจสอบหรือรับรองโดยบุคคลหรือนิติบุคคล ต่อไปนี้จะบริหารจัดการตามกฎกระทรวงนั้นทุกอย่างต้องมีอะไรครับมีคนเซ็นรับรอง ต้องทำเอกสารเป็นหลักฐานเอกสารเป็นรายงาน มีการตรวจสอบรับรองโดยบุคคลหรือนิติบุคคล บุคคลอาจจะเป็นจปก็ได้จปวิชาชีพก็ได้ นะเช่นตรวจความร้อนแสงเสียงจปวิชาชีพก็ ลงได้แต่ต้องรับรองผลนะว่าผลถูกต้องนะ นะครับหรือนิติบุคคลบริษัทบริษัทมาตรวจ เราต้องดูแล้วบริษัทส่งใครมาตรวจ คนที่มาตรวจมีแต่มีความรู้ความเข้าใจหรือเปล่า หรือมีความสามารถนำเครื่องมือมาถือแล้วก็อ่านเป็น เขาเป็นใครคนที่มาตรวจ เขาเป็นจปวิชาชีพเปล่าเขาจบวิทยาศาสตร์ทางด้านสายนี้มาหรือเปล่าเราต้องดูแล้ว แล้วผลการตรวจก็ต้องเซ็นรับรอง ไม่งั้นเราจะเจอปัญหาบริษัทนี้มาตรวจไม่เจอไม่เกินสักทีหนึ่งพอเปลี่ยนบริษัทมาตรวจเกินแล้วเลยกลับไปใช้บริการบริษัทเดิมตรวจเท่าไหร่ก็ไม่เกิน ต่อไปนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ทางกระทรวงแรงงานเขาสามารถเช็คได้แล้วนะ ต่อไปผู้ใดมีหน้าที่ในการรับรองนะฮะให้การรับรองหรือตรวจสอบเอกสารหลักฐาน หรือรายงานตามกฎกระทรวงที่ออกตามมาตราแปดกรอกข้อความอันเป็นเท็จในการรับรอง จะเป็นนิติบุคคลเป็นบุคคลก็แล้วแต่นะครับมีโทษจำคุกนะฮะไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินสองแสนบาท นะเพราะว่าสิ่งที่ท่านกรอกลงไปทำไมครับมันอาจจะมีผลร้ายต่อสุขภาพอนามัย และความไม่ปลอดภัยในงานของคนทำงาน นะอันนี้แน่นอนนะฮะยกตัวอย่างเช่นไปตรวจเรื่องรังสี นะรังสีรั่วไหลแต่ตรวจไม่เกิน เออมันเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรเอาไม่เกินก็แล้วกันไม่ได้แล้วครับ นั้นทุกอย่างในในอนาคตจะต้องมีจริยธรรมจรรยาบรรณ ในการประกอบวิชาชีพครับ นะเพราะฉะนั้นใน สัปดาห์ความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติในปีนี้ เรื่องหนึ่งที่เราจะพูดก็คืออะไรครับการส่งเสริมการประกอบวิชาชีพจป ผลักดันจปให้เป็นจปวิชาชีพจริงๆนะมีสภาวิชาชีพหรือมีหน่วยงานวิชาชีพกำกับดูแลส่งเสริมสนับสนุนพวกเรา นะขณะนี้เราก็มีพรบส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอยู่ อันนั้นก็เป็นแนวทางหนึ่งเหมือนกัน หรือในอนาคตเราอาจจะออกเป็นกฎกระทรวงสักฉบับหนึ่งอยู่ภายใต้พรบนี้ให้มีองค์กรในการดูแลกำกับดูแล นะฮะเกี่ยววิชาชีพเช่นเดียวกับวิชาชีพวิศวกรรม นะมีสภาวิศวกร อาชีพแพทย์พยาบาลเทคนิคการแพทย์เภสัช ทันตแพทย์อะไรต่างๆอย่างนั้นเราก็ต้องมีวิชาชีพเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเรียนให้ทราบว่าใครที่ยังไม่จบปริญญาตรีนะครับรีบเรียนให้จบซะ ตอนนี้หมายหลายมหาวิทยาลัยก็เปิดสอนอยู่นะฮะมหาวิทยาลัยเอเชียสุโขทัยธรรมาธิราชเรียนเลยครับเพราะคนจะเข้ามาอยู่ในสภาวิชาชีพได้ตามพรบส่งเสริม วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนั้นก็คือจะต้องทำไมครับจบอย่างน้อยปริญญาตรี นะผมว่าพวกเรา นะอึดอีกนิดนึงใครยังไม่จบเรียนใครจบตรีแล้วก็เรียนต่อโทเลย เดี๋ยวนี้เปิดโทเยอะแยะเลย นะอันนี้เป็นการยกระดับวิชาชีพเราในอนาคตนะ ให้กำลังใจครับนะเขาบอกว่าเมตตาคุณังอรหังเมตตานะครับ นะขอเพียงอย่าหยุดช้าเท่าไหร่ก็ไปถึงนะฮะ โอเคครับบอกแล้วมาตราแปดให้นายจ้างทำอะไร ข้างล่างครับ ให้นายจ้างบริหารจัดการแล้วและดำเนินการแล้วลูกจ้างมีหน้าที่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ด้านความปลอดภัย นะอาชีวะและสภาพแวดล้อมในการทำงานด้วยนะ ดูต่อไปมาตราเก้านะครับบุคคลใดประสงค์จะให้บริการตรวจวัดรวมทั้งบริษัทด้วยอยู่ในมาตราสิบเอ็ดนะฮะ ใครก็แล้วแต่ประสงค์จะให้บริการตรวจวัดตรวจสอบทดสอบรับรองประเมินความเสี่ยง รวมทั้งจัดฝึกอบรมให้คำปรึกษาเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยตามมาตรฐานที่กำหนดในกฎกระทรวงต้องขึ้นทะเบียนครับต่อสำนักความปลอดภัยแรงงานผอ.นั่งอยู่ที่นี่ครับต้องขึ้นทะเบียนกับผอ.นะครับ นะถ้าหากว่าไม่ ไม่ไม่ขึ้นทะเบียนตามมาตราเก้าก็มีโทษจำคุกนะฮะไปบริการเขาโดยไม่มีทะเบียนนะครับ มีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินสองแสนบาท นะคุณสมบัติของขึ้นทะเบียนอันนี้ก็จะไปกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการอีกทีนะ รายละเอียดนะครับมาตราสิบครับ ในกรณีที่สำนักความปลอดภัยแรงงานผอ.กาญจนา คุณมาขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้บริการตรวจ นะผอ.บอกดูคุณสมบัติแล้วไม่รับขึ้นทะเบียน นะหรือผอ.เพิกถอนทะเบียน นะคุณมีสิทธิอุทธรณ์ต่อใครครับต่ออธิบดี ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของผอ.นะครับอันนี้คำวินิจฉัยของอธิบดีเป็นที่สิ้นสุดอันนี้กรณีบุคคลนะครับ บุคคลนี่นะฮะผอ.นี่มีบทบาทสำคัญนะฮะมาตราสิบเอ็ดเป็นเรื่องนิติบุคคลเป็นเรื่องบริษัท บริษัทไหนนิติบุคคลใดประสงค์จะให้บริการตรวจวัดตรวจสอบทดสอบรับรองประเมินความเสี่ยง รวมทั้งจัดฝึกอบรม ให้คำปรึกษาเพื่อส่งเสริมความปลอดภัย นะจะต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดีครับต้องรับใบอนุญาตจากอธิบดี นะบุคคลรับ ขึ้นทะเบียนกับท่านผอ.ที่นั่งอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นนิติบุคคลต้องขึ้นต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดี นะครับผู้ใดให้บริการโดยไม่ได้รับใบอนุญาตไม่ได้ขึ้นทะเบียนมีโทษเช่นเดียวกัน นะมีโทษเช่นเดียวกันนะครับ คุณสมบัติของผู้ขอใบอนุญาตต่างๆหรือขออนุญาตต่างๆก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่จะออกเป็นกฎ โดยก็อันไหนที่มีกฎกระทรวงอยู่แล้วดำเนินการไปอย่างเช่นที่อวกาศเนี่ยนะฮะ ที่อวกาศนี่อบรมสี่อย่างน้อยสี่คนนะหนึ่งผู้ที่อนุญาต สองผู้ที่ทำไมครับควบคุม สามผู้ที่ทำไมครับ ช่วยเหลือสี่คนที่ลงปฏิบัติงาน นะมีสี่ สี่คนด้วยกันซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นนะ นะอันไหนที่กฎกระทรวงเดิมมีอยู่ใช้ไปก่อน นะแล้วรออันใหม่แต่ส่วนมากผมคิดว่าก็ไม่แตกต่างจากเดิมมากนักนะไม่แตกต่างจากเดิมมากนักนะ ตอนนี้กรณีถ้าเป็นนิติบุคคลหรือบริษัทนะ ถ้าอธิบดีไม่ออกอนุญาตให้ไม่ต่อใบอนุญาตให้นะอันนี้มีสิทธิ์ที่อุทธรณ์เป็นหนังสือต่อคณะกรรมการ คณะกรรมการในนี้หมายถึงการระดับชาตินะคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานที่เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปซึ่งมีปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน นะฮะอันนี้นะ ต่อไปนะมาตราสิบสามครับให้นายจ้างจัดให้มีจป นะจปบอกไปแล้วนะเมื่อกี้มีจปหัวหน้างานจปบริหารจปเทคนิคเทคนิคขั้นสูงแล้วก็จปวิชาชีพหน่วยงาน หน่วยงานอันนี้เราก็มีอยู่แล้วนะ โรงงานที่มีลูกจ้างสองร้อยคนขึ้นไปต้องมีอะไรครับหน่วยงานความปลอดภัยยกตัวอย่างนะ หรือคณะบุคคลคณะบุคคลนี่คือใครครับยกตัวอย่างในโรงงานกฎหมายฉบับเก่าเรามีคณะกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานตามกฎหมายฉบับเก่า นะนี่คือคณะบุคคลตามกฎหมายนะเพื่อดำเนินงานด้านความปลอดภัย นะฮะ นะตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในกฎกระทรวงนั้นจป นะและบุคลากรตามวรรคหนึ่งต้องขึ้นทะเบียนต่อกรมสวัสดิ์ครับ นั้นในอนาคตจปต้องขึ้นทะเบียนต่อกรมสวัสดิ์ตอนนี้จปหัวหน้างานจปบริหารต้องขึ้นไหมต้องแจ้งมาอยู่แล้วใช่ไหมครับแจ้งมาแล้วก็เหมือนเสมือนหนึ่งขึ้นทะเบียนอยู่แล้ว ถ้าเราแต่งตั้งจปหัวหน้างานจปบริหารก็ต้องแจ้งมาอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าจปหัวหน้างานจปบริหารก็ต้องทำตามกฎหมายมีหน้าที่ตามกฎหมายเช่นเดียวกัน ดูต่อนะครับเพราะฉะนั้นจปหรือบุคลากรตามวรรคหนึ่งต้องขึ้นทะเบียนต่อกรมสวัสดิ์นะครับต้องขึ้นทะเบียนนะครับ ต่อไปนะถ้าไม่ขึ้นก็มีโทษข้างล่างข้างล่างนี้นะฮะมีโทษอยู่นะ อันนี้ต่อไปมาตราสิบสี่นะครับ ในกรณีที่นายจ้าง ให้ลูกจ้างทำงานในสภาพการทำงานหรือสภาพแวดล้อมในการทำงานที่อาจทำให้ลูกจ้างได้รับอันตรายต่อชีวิตร่างกายจิตใจสุขภาพอนามัย ให้นายจ้างแจ้งให้ลูกจ้างทราบถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น และแจกคู่มือปฏิบัติงานให้ลูกจ้างทุกคนก่อนที่ลูกจ้างจะเข้าทำงานเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนสถานที่ทำงานใหม่จริงๆอันนี้อยู่ในกฎกระทรวงปีสี่เก้าเกี่ยวเรื่องการบริหารจัดการอยู่แล้ว นะอันนี้ก็คือตรงไหนมีคนทำงานอยู่ตรงนั้นจะต้องทำไมครับมีการวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัย ใช่ไหมฮะแล้วกำหนดออกมาเป็น มาตรการความปลอดภัยในการทำงานหรือมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงาน อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งที่อยู่ในคู่มือ ดังนั้นคนทำงานทุกที่ในขณะนี้ตามกฎหมายเราต้องมีอะไรครับ มีมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงาน นะต้องวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัยก็เอาผลการวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัยนั้น ไปอบรมลูกจ้างหรือแจ้งให้ลูกจ้างทราบว่างานที่ทำนั้นมีกี่ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนอันตรายยังไงอันตรายจะป้องกันยังไงแล้วก็มีมาตรฐานความปลอดภัยติดไว้ ให้ชัดเจนเลยนะฮะ โอเคนะรวมทั้งการเปลี่ยนงานด้วยนะเปลี่ยนงานไปทำงานตำแหน่งอื่นก็ต้องทำไมครับ ให้ลูกจ้างได้รับความรู้เกี่ยวอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นต้องแจ้งให้ลูกจ้างทราบหรือเปลี่ยนสถานที่ทำงานก็เช่นเดียวกัน นะเราไปดูว่าซัพพลายเออร์หรือ maker ของเราทำของส่งให้เราเอาไปดูหน่อยสิทำไม นะฮะไอ้โรง maker ของเราเนี่ยนะฮะพ่นสีมาไม่สม่ำเสมอเลย นะครับไปดูหน่อยว่าเขาพ่นยังไงกัน ก็ต้องไปดูแต่ว่าต้องรู้ว่าอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นคืออะไรนะฮะ อันนี้จริงกฎหมายเก่าเราก็มีอยู่แล้วกฎกระทรวงเก่านะ มาตราสิบห้าครับกรณีนายจ้างได้รับคำเตือนคำสั่ง หรือคำวินิจฉัย ที่อธิบดีจากอธิบดีหรือคำสั่งของพนักงานตรวจความปลอดภัย หรือคำวินิจฉัยของคณะกรรมการระดับชาติเนี่ยนะฮะ ให้ปฏิบัติการตามพรบนี้ให้นายจ้างแจ้งหรือปิดประกาศคำเตือนคำสั่งคำวินิจฉัยไว้ในที่เห็นได้ง่ายครับ ในสถานประกอบการเป็นเวลาไม่น้อยกว่าสิบห้าวันนั้นต่อไปนี้ต้องมีบอร์ดแล้ว นะอะไรก็แล้วแต่ที่นะครับมีคำเตือนคำสั่งไป นะจากอธิบดีจากพนักงานตรวจความปลอดภัยหรือจากคณะกรรมการ เราต้องมีการปิดประกาศคำเตือนคำสั่งนั้น ผมเรียนถามจริงๆครับในห้องนี้นะครับ มีโรงงานไหนบ้างครับที่ นะฮะทางอธิบดีหรือพนักงานตรวจแรงงานในอดีตจะเป็นสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดอะไรต่างๆนะฮะ มีคำเตือนคำสั่งไปมีไหมครับในอดีตที่ผ่านมา โรงงานไหนเคยเจอไหมครับ เคยไหมครับไม่เคยเลยใช่ไหมครับ กฎหมายฉบับนี้นะต้องเอาจริงเอาจังนะ นะบางครั้งนะผมเห็นใจจปวิชาชีพครับจปวิชาชีพบางทีอยากจะทำงานเหลือเกินครับ แต่ทำไม่ได้อยากจะปรับปรุงเหลือเกินปรับปรุงไม่ได้ นะฮะแต่เดี๋ยวนี้ปรับปรุงได้แล้วครับมีกองทุนอยู่จะอ้างว่าค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรก็ให้ยืมได้ นะอะไรต่างๆนี้นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นตรงนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของว่าทุกอย่างโปร่งใสมองเห็น เอาต่อไปครับมาตราสิบหกนะครับ ให้นายจ้างจัดให้ผู้บริหารหัวหน้างานลูกจ้างทุกคนได้รับการฝึกอบรม อันนี้ก็เป็นไปตามกฎกระทรวงเดิมอยู่แล้วครับ นะผู้บริหารหัวหน้างานก็ถูกอบรมสิบสองชั่วโมงในเรื่องความปลอดภัย โรงงานก็ตั้งเป็นจปหัวหน้างาน สูงกว่าหัวหน้างานก็เป็นจปบริหารอบรมสิบสองชั่วโมง ลูกจ้างทุกคนก็ต้องรับการฝึกอบรมอยู่แล้วอยู่ในกฎกระทรวงฉบับ การบริหารจัดการปีสี่เก้าอยู่แล้วนะครับก็ดำเนินการต่อไปนะครับ ในกรณีที่นายจ้างรับลูกจ้างเข้าทำงานใหม่เปลี่ยนงานเปลี่ยนสถานที่ทำงานเปลี่ยนแปลงเครื่องจักรอุปกรณ์ ซึ่งอาจทำให้ลูกจ้างได้รับอันตรายต่อชีวิตร่างกายจิตใจ ให้นายจ้างจัดฝึกอบรมลูกจ้างทุกคนก่อนการเริ่มทำงานนะ ไม่ใช่ให้เข้าไปทำงานแล้วค่อยมาทำไมครับ อ่าอาทิตย์หน้าอบรมเข้าไปทำงานก่อนไม่ได้นะครับไม่ได้แล้วนะครับเอาไปทำงานก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยจัดไม่มีเวลางานเร่งไปช่วยก่อนไม่ได้แล้วนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นเครื่องจักรใหม่เข้ามามีอะไรครับมีรังสีเนี่ย ลูกจ้างก็ได้รับความรู้ก่อนตามกฎหมายนะครับ นะฮะหรือแม้กระทั่งอะไรครับเครื่องจักรที่เข้ามาใหม่ นะฮะมาเปลี่ยนแปลงหรือสารเคมีตัวใหม่เข้ามาเนี่ย มาแทนสารเคมีตัวเก่าก็ต้องอบรมให้ความรู้เขา นะตามกฎหมายสารเคมีด้วยนะให้เขารู้เกี่ยวเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวสารเคมีอันตรายตัวนี้เป็นยังไงบ้างเป็นสารก่อมะเร็งหรือเปล่า นะการปฐมพยาบาลจะทำยังไงการป้องกันจะทำยังไงนะก็ต้องมีการประเมินนะฮะ โอเคครับการฝึกอบรมตามวรรคหนึ่งวรรคสองให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่จะกำหนดต่อไปนะฮะ นั้นทุกข้อมีบทกำหนดโทษหมดเลยนะครับมาตราสิบเจ็ดครับ อันนี้เราทำกันหรือยังครับให้นายจ้างติดประกาศสัญลักษณ์เตือนอันตรายและเครื่องหมายเกี่ยวความปลอดภัย รวมทั้งข้อความแสดงสิทธิหน้าที่นายจ้างลูกจ้าง ตามที่อธิบดีประกาศกำหนดในที่เห็นได้ง่ายหน้าสถานประกอบกิจการ นะประกาศสัญลักษณ์เตือนอันตรายต่างๆเช่นอันตรายจากไฟฟ้า อันตรายจากสารเคมีอันตรายจากอะไรต่างๆเนี่ยก็มีประกาศนะให้ชัดเจน ป้ายประกาศสัญลักษณ์เตือนอันตรายเครื่องหมายผมว่ามีความสำคัญในชีวิตนะรวมทั้งข้อความแสดงสิทธิหน้าที่นายจ้างลูกจ้างผมว่ามาตราหกติดไว้เลยครับ ท่านกลับไปเนี่ยพิมพ์มาตราหกติดไว้เลยครับ นะมาตราหกเลยนะฮะไม่ต้องรอไม่ต้องรอกฎกระทรวงครับทำเลยครับ ต่อไปนะฮะมาตราสิบแปดในสถานที่ใดมีสถานประกอบกิจการหลายแห่ง นะครับมีหลายแห่งมีนายจ้างหลายคน เพราะฉะนั้นนายจ้างทุกรายต้องมีหน้าที่ร่วมกันดำเนินการด้านความปลอดภัยครับต้องร่วมกันทำครับ นายจ้างผู้ใดไม่ปฏิบัติตามไม่ร่วมกันก็มีโทษเช่นเดียวกัน นะในขณะเดียวกำหนดหน้าที่นายจ้างและกำหนดหน้าที่ลูกจ้างเลยครับลูกจ้างที่ทำงานในสถานที่ประกอบกิจการตามวรรคหนึ่งรวมทั้งลูกจ้างที่ทำงาน ในสถานประกอบกิจการอื่นที่ไม่ใช่ของนายจ้าง นะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เกี่ยวความปลอดภัย นะครับซึ่งใช้ในสถานประกอบกิจการนั้นด้วย เพราะฉะนั้นผู้รับเหมาทั้งหลายชั้นต้นชั้นอะไรต่างๆหรือช่วงก็ต้องปฏิบัติตามด้วยผู้ใดไม่ปฏิบัติครับลูกจ้างปฏิบัติก็มีโทษครับ สามเดือนหนึ่งแสนครับนะ โอเคนะ มาตราสิบเก้าครับมาตราสิบเก้า มาตราสิบเก้านะครับ